ลูกค้าบอกเป็นไรอะ
แม่ไฟก็สะท้อนหัวสะท้อนแสงมากเลย
อย่าพูดเดี๋ยวกูหยุดไปปลูกผมอีกนี่
สามแสนไง
300,000
ไฟไงไฟมันสะท้อนลงตรงเหม่งพอดีแล้วเหม่งมันก็เลยเป็นสะท้อนแสงออกมา
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ลูกค้าก็แบบว่า น้องอะไรเหม่งๆนะ
นักเก็ตปลานักเก็ตปลา
มองเห็นไหมมองเห็นชัดไหม
ไลท์ยังไม่ขึ้นเลย
ลูกค้าถามมาเมื่อกี้
เปิดเลย
ไงรักลูกค้าแค่ไหนถามใจดู
ว้าย
ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะบอก ลูกค้าก็แบบโอ๊ยทำไมไม่รีวิวให้มั่งเลยเดี๋ยวนี้ใช่ไหม มาเลยมาเลยจัดให้แล้ว
มายังขึ้นยังขึ้นแหละ อะไรเนี่ย แกงฮังเลมาขึ้นทำไมแถวนี้อ่ะ
อะไร
แกงฮังเล
เธอ search ป่ะเธอ search หาป่ะ สวยเหมือนเดิมพี่ หนูก็รีวิวบ่อย
ยังไม่ถนัด ไม่เคย
ต้องขออนุญาตนะพี่เจ๊เขาต้องนั่งแบบปวดเอว
ไปไหนมา
อายุเยอะแล้วพี่อายุเริ่มเยอะ
ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกมาพี่
ร้านนี้ผ้าดีจริงค่ะอุ้ยพูดจาดีจังเลยค่ะ
แทนที่จะบอกว่าคนขายสวย
พี่เคย
<laughs> ใช่คนขายสวยมาก
ยืนเหรอ
ยืนออกกำลังกาย่แล้ว
นี ดูใกล้ๆเห็นไหมพี
กล้ามเนื้อเจ็บนะ
่
เออกล้ามเนื้ออักเสบแล้ว นั่งเยอะไปติดเตียงแล้ว กายภาพอีก
ช่วงนี้เราจะไม่ค่อยเจอกันนะคะเพราะว่าเราทานเจนะ บอกค่ะ
เฮ้ย ปักปากคะปักปาก
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
พูดกับใคร
พูดกับใคร
แต่ มือซ้ายขวาหน้าหลังได้มืดแล้ว
โอ้ย
พี่เจนจัดการ ไอ้รวย อย่าไปทำให้พี่ถังเขาเห็น
ดู มารวยไปโชว์ตัวพี่ถังเห็นอีกแล้ว
พี่ถังเขายิ่งเดือดเดือดอยู่
พี่ถังเขาห่วงพ่อเขา
อืม
พ่อเขายังไม่มา
มืดไหมพี่ต้องขออภัยในความมืดนิดนึงเพราะว่า
It's near raining.
มัน หูนี่ขนาดเปิดไฟแล้วนะ
ใครรับรีวิวรับได้เลยนะ นี่สวยๆเหมือนเดิม
ถึงจะมืดแต่ของสวย
ไซส์นะ ไซส์จะอยู่ประมาณ
ลี
30-38 บวกลบ
สวยเหมือนเดิมแหละค่ะพยายามให้ดูใกล้ๆเพราะว่าแสงไฟมัน ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่
<laughs>
โดนแล้ว
โดนขนมตุ๊บตับแล้ว อุ้ยลี
ดิ อุ้ยดูกระเป๋า ปักสวยๆ
ลีค่ะ
อะไร
ร้านนี้ผ้าสวยแล้วก็ไปเลยเนาะ ไม่ใยดีเลยนะ
ไปขายของ
สวย
ลีกแล้วครับผม
อุ้ย ปลายขาเป็นไข่มุกอันดามันทะเลน้ำลึกนะเกีย
ไข่หมด
เนี่ยพี่ดูปลายขาดีสวยนะ
ไปยังไม่ถึงยังไม่ห้ามยังไม่6 โมงเลยมันมืดงี้วะ
เออดีดูดิ
มืดมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
โอ้ย ยังไม่ถึง50 เลย
เอาสปอตไลท์มาส่องตรงนี้ดิ
ส่องไอ้มุกอะเหรอ
หน้ามืดหมดแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยโห
อมลาหู
นึกว่ากลางคืนอ่ะพี่
ลาหูอม
นึกว่ากลางคืน
สวยๆสะอาดสะอาดเหมือนเดิมจ้า สินค้าขายดี
ราคาเท่าไหร่คะสาวๆเอาไป2,200สิพี่
อุ้ยถูกจัง
2,200พอไหมล่ะ หรือจะ2,500ดี <laughs> หยอกหยอก
หยอก
2,200พอ
เย้าหยอกเอาไป 2,200จ้า
อ๋อมันเป็นของลีนี่มาตัวนี้สีสวยมาก
ฉันก็มีอุ้ย ว่าบาป
เออเนี่ย
บุญบาปสติกเกอร์กระดาษยังอยู่จ้ะพี่จ๋า
2,200ไม่ใช่ว่าได้แค่30ตัว50ตัวนะ100ตัว
45บางกระสอบได้105ตัว
ใช่ ต่ำๆอ่ะประมาณนี้เลย100ตัวพี่2,200ตกตัว22 บาท
แล้วผ้าไม่ได้ไก่กานะพี่เป็นกางเกงยีน
ถ้าสวย
<laughs> ขาบอกจะรีบ
ถ้าลูกค้าใหม่ไม่เคยซื้อนะพี่ลองดูทีเดียวรู้เรื่อง
2,200จะดีนะ ถ้า ได้กี่ตัว <laughs> 2,000พี่ให้หนูเถอะ200อ่ะ
2,200 กำไรน้อยพี่กำไรน้อยกำไรไม่เยอะรุ่นเนี้ยหนูขายโปร
กำไร20 30 9แล้วพี่รุ่นเนี้ยบอกไว้เลย
อืม เพราะว่าหนูมีหลายร้อยลูก
ใช่
โอ้ย
ใครรับรีวิวพิมพ์รับได้เลยนะหนูจะไม่ค่อยได้เปิดบ่อยๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆคนไหนที่อยากให้รีวิวก็ต้องรีบรับเลยนะ
สวยพี่สีจริงมันสวยนะแต่คือมันมืดแล้วอะ
ใช่อะไรอ่ะ
อืม อย่างแล้วเนาะ เคยซื้อตั้งแต่ลูกละ1,500 1,500 ใช่ไหม
แต่ผ้าใหม่ สะอาดจริงเลย ใช่
รุ่นนี้แหละ แต่ตอนนั้นน่ะ เราอะได้โปรมาราคานั้นไงพี่
อุ้ยมันเป็นพันลูกอะ
ใช่ เราอันนั้นเราเหมาสต็อกมาหลักพันลูก มันมีหลายพันลูกนะตอนนั้นนะ
ตอนนี้ไม่มีละ
แต่ตอนเนี้ยคือมันหมดแล้วมันเหลือแค่แบบ100ลูก100กว่าลูกเงี้ย
บางคนก็ได้ราคาตอน 2,900
ใช่พี่
เพราะรุ่นเนี้ยเราเคยขายกันอยู่ที่ 2,900 ค่ะ
รุ่นนี้แหละ แต่คือช่วงโปรช่วงนั้นที่โปร1,500คือมันมีกี่พันลูกวะเนาะที่เราเหมามา
เยอะ เยอะจริง
คือของเขาถ้าของเยอะอ่ะพี่
เราทำโปรได้
ราคามันก็ราคามันก็โหลดได้ แต่พอตอนนี้มันไม่มีของขนาดนั้นแล้วไง
ป้ายห้อยค่ะ
ราคามันก็ปรับขึ้นตามเรทสินค้าเนาะเนี่ย ลายดอกสวยมากอุ้ยชอบลายดอกตัวนี้จัง
ผ้าดีพี่ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะ รุ่นนี้เราขายหลายป้ายนะพี่พวกเนี้ย แต่ว่าป้ายเนี้ยลูกค้าซื้อซ้ำเยอะค่ะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้างตามปกติเสื้อผ้ามือสองแต่น้อย ที่พี่เอาไปคือมีกำไรซื้อซ้ำอ่ะ
ลูกค้าหนูขายตัวละ100อ่ะพี่
รีดก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเอาไปขายสภาพนี้นะพี่ซักรีดนะ
อืม ตัวละ150ตัว5,000แล้วอ่ะ
เอาไปซักเอาไปรีดพี่กำไรเกินเท่าตัวผ้ามือสองแต่คุณจะต้องแบบขยันหน่อยพี่
อืม
ใครขายเสื้อผ้ามือสองจะต้องมีความเข้าใจและความขยันพี่ไปได้รวยแน่นอนค่ะ
ก็เมื่อเช้าไงลูกค้าที่มาซื้อ3กระสอบ เขาบอกว่าของเขานะไปถึงอ่ะเขาต้องซักอบรีดทุกตัว
เนี่ยเห็นไหมสวยๆงานผ้าขาวด้วยนะผ้าขาวหมดเกลี้ยงเลย
เขาขายดีมาก ผ้าขาวรอสักประมาณ2-3วันเนาะผ้าขาวเธอฉั
มีมากี่ตัวมีมากี่ลูกไม่รู้
นเห็นอยู่4-5ลูกเองพี่งานผ้าขาวอ่ะรอ
โอ้ยแล้วบอกกันทุกคนเลยว่าให้รอ
อืม
พอมี 4-5 ลูก
ก็ใครที่เนี่ยคนนั้นก็ได้อ่ะพี่เพราะว่าผ้าขาวช่วงเนี้ยของน้อยมากจริง
ทักมาก่อน เทศกาลกินจงกินเจอะนะพี่เนาะ เนี่ยสวยๆจ้ะ เคตตานะเคตตา
คือใครไวใครได้
ผ้าขาวนะ โอ้ย
อุ้ยลูกชายฉัน
รับ
ใครเนาะ
ลีค่ะ
ลี
เธอก็ลีอ่ะพี่แม่เอาออกไปหน่อย
ลีอ่ะลูกค้าบอกว่าขายได้ราคานะแล้วแต่คนนะพี่นะอุ้ยโหลายดอกมันสวยแท้ ลายดอกคือสวยมากพี่ ดู ดอกตัวนี้สวยจริง
กระดุมเป็นเพชรจ้ะ ของเราอ่ะพี่ค่อนข้างสวยนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้างตามปกติพี่แต่ไม่เยอะลูกค้ามีกำไรนะคะ เราถึงได้กล้าโชว์ให้ดูทุกตัวอย่างนี้นะ
ตัวนี้ปักที่ปลายขานะคะ
แสงไม่สวยแล้วอ่ะพี่
สุด มันมืดนะ
แต่ผ้าสวยนะ
รีวายตัวนี้สวยมาก รีวายผ้าใหม่มากค่ะ
อุ้ยผ้าดีจังเลยตัวนี้
ใครรับจัดเลย
ป้ายห้อยอ่ะ
ลี
ผ้าดีตัวนี้ อุ้ยไซส์
โอ้ลีค่ะ
ฮาเล่นี่ อุ้ยรีวาย
ผ้าดำ ดำสนิทนะ แต่แสงมันมืดนิดนึง ยังไม่6 โมงเลย นึกว่า3 ทุ่ม สีชมพู
ลีค่ะ บางคนเจอแบรนด์อย่างเงี้ยพี่ก็สามารถไปแยกทำราคาได้นะคะ
สกิดขาดสีเข้มเข้ม
เซนจอน น้องขี้ฟ้องเก่งเนาะ
ความซาร่านี้ พี่ซาร่า ซาร่าด้วยเด้อตัวนี้
โอ้โหลีอีกแล้ว แบรนด์มีให้ลุ้นนะคะพี่
ใครเอาก็ได้ทุกตัวตามที่โชว์ตัวนี้น่ารักมาก มันมีฉลุ
ดีเทลน่ารักเนาะตัวนี้
ฉลุลูกฉลุ แล้วก็ปักด้วยฉลุด้วย
ยังไม่ได้ไปไหนเลยหมาเห่าทั้งซอยแล้วลูกฉัน กระเป๋าน่ารักมากเลยอ่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ อุ้ยผ้าดีพี่ จะสั่งรีบสั่งเลยนะ 2,200 บาทนะคะ
ตัวนี้สีสวยมาก ผู้ดีมาก
ผู้รากมากดีพี่
สีเนื้อ
มืดน่ะทุกคน
ตอนแรกมันก็ไม่มืดหรอก พอขึ้นไลฟ์แป๊บเดียวมันก็มืดทึบมาเลย มองไม่เห็นอะไรเลย เมื่อวาน โอ้ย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  โอ้ย เสียวไอ้เหมียวสักวันหนึ่งวะ
ฉันจะต้องจ่ายค่าโรงพยาบาลให้ละ
ให้เหมียวสู้แรงไอ้ฮาร์เลย์ไม่สู้หรอกแต่มันบอกมันไม่ไหว สบายมาก
ต้องไอ้มุกแล้วล่ะมั้ง
ตัวนี้เข้มใหม่มาก
เหมียวมาไหนเดี๋ยวพี่มุกไปกับพี่เบนเอง
พี่เจนไงเมื่อวานพี่เจนดึงมันไม่ยอมให้มันนิ่งอ่ะสงสารมันมากเลยอ่ะ ลีค่ะ
สีตัวนี้สวยมากเข้มปึ๊ด เข้มปึ๊ดป้ายห้อยจ้ะ
พี่เจนไม่ยอมให้มันนิ่งแล้วก็ดึงอย่างไรดึงอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวเอาสิ แรงใครจะโยกกัน <laughs> ตัวนี้คือใหม่
โอ้ยป้ายห้อยแบบ
ใหม่แบบใหม่มากเลยตัวนี้
โอ้โห
ผ้าใหม่กริบเลย
ป้ายยังอยู่กระดาษยังอยู่อ่ะพี่อะใหม่ไหมใหม่ ใหม่หรือไม่ใหม่อะ
สวยเหมือนเดิมแต่มันมืดนิดนึงแค่นั้น
อุ้ยโปโลค่ะ
โปโล2ตัวเลยป้ายหนัง โปโลลาฟพี่ โปโลลาฟ แพงนะ โปโลลาฟป้ายหนัง ทำไม
แฟนรถถังตัวเนี้ยสีน้ำตาลอ่ะ เบนบอกแฟนรถถัง ใครสนใจจะสั่งรีบสั่งได้เลยนะจ๊ะทุกคน 2,200 บาท ราคาไม่เกินใจและไม่เกินไปด้วยค่ะ นู่น เอาอีก แคปมาเลย 2,200 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆไซส์ 30 ถึง 38 บวกลบเนาะ